สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่องมาเช่คิดแฮกซึ่งวันนี้มาเช่จะมาเล่นเกม Scary Teacher 3D นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งเราอยู่กันใน chapter 4แล้วนะ ก็จะเล่นจนกว่าจะจบเกม นี่รูปคุณครูเป็นนางสาวไทย นี่ไก่งวง
ใครอยากกิน KFC ฟรี เชิญทางนี้ LINE MAN แจกโค้ดลดทันที
มันมีโฆษณานะทุกคน ให้ เราไปเผาไก่ของ มิสทีแล้วก็ เอาลูกโป่งไปอุดไว้ในถังดับเพลิง แล้วก็ใส่ระเบิดลงไปในถังทรายโอเค โอ้วันนี้ฉันซื้อไก่งวงราคาเป็นพันเดี๋
Oh, I can't wait to eat this whole turkey.
ยวฉันขอเอาไปอบก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกิน ฉันไม่ต้องใช้มือปิดหรอกฉันใช้เท้าดีกว่าขี้เกียจใช้มือ โอ้โหครู ทำไมคุณครู ต้องใช้เท้าปิดด้วยเนี่ยไม่มีมารยาทเลย นี่ ต้องใช้ด้วยไหนดูสิ แล้วลูกโป่งมันจะอยู่ไหนล่ะ ห้องกินข้าวไหม กิน ข้าวห้องที่อยู่ ข้างๆห้องนี้หรือเปล่า เฮ้ย น่าจะเป็นในนี้แหละ แต่ยังขาดระเบิด แล้วระเบิดมันจะไปอยู่ที่ไหนวายครูกำลังจะลงมาแล้ว ครูอยู่ห้องนี้ครูอยู่ห้องนี้เราจะทำไงดีเราทำไงดีแอบก่อนเอา ครูไม่มา เอาแล้วครูจะเข้าห้องนี้ทำไมเนี่ย หน่อยเนี่ย นี่ไง เจอแล้ว เอาลูกโป่ง ไปอุดไว้ ก็ใส่ระเบิดลงไปในไส้ แล้วก็เอามาลัดไปที่ไก่ไม่ได้นะตรงนี้มันมีซอสอยู่ เทเข้าไป ไก่งวงระเบิดมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
No one deserves to eat this delicious turkey other than me.
ไก่งวง ระเบิดมาแล้วจ้า
<laughs> Oh.
ไก่งวงระเบิดไปแล้ว ผมก็รอ รอ รอผมก่อน โอ้ไม่นะ ไก่งวงของฉันใครมาเผาเนี่ย เพิ่งไปแป๊บเดียวเอง นี่ถังดับเพลิง ถังดับเพลิง ฉีด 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 ฉีดยังไงก็ไม่ออก อุ้ย ถังดับเพลิงบ้า ทิ้งซะเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันยังมีทรายอยู่นี่นะนี่
Bucket!
ไก่งวงลูกแม่ แม่กำลังจะดับแล้วลูก มา เทเลย ทำไมมันระเบิด ไก่มันระเบิดอะไรเนี่ย เย่ สำเร็จแล้วนะ ทุกวันนี้ไปเช็คก็ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย